สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของ Kanya Channel นะคะ อ่ามากินข้าวกันค่ะ เอฟ ซี มากินข้าวเที่ยงตอนเวลา บ่ายครึ่งนะคะ <laughs> ตอนที่แอดอัดคลิปอยู่นี่บ่ายครึ่งนะคะ หลังจากแอดไปทำบุญทำสังฆทาน ให้พ่อให้พี่ให้ญาตินะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะว่าแม่ฝันแม่นแล้วฝันเห็นแต่ญาติพี่น้องมานะคะ เห็นแต่เพิ่นเข้าบ้านมาเนี่ย เลขจะบ่มีศูนย์ซะบ่บ่นะคะ เอ่อ วันศุกร์ที่ เอ้ยไม่ใช่สิ วันศุกร์ที่เก้านะคะ มกราคมสองห้าหกเก้านะคะ แอดจะมาเขียนตัวเลขที่แอดเสี่ยงเซียมซีมื้อนี้ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ ว่าแอดได้ตัวใด เพราะว่า งวดพู้นค่ะ หลายงวดแล้ว พู้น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  <laughs> ที่มันออกล่างสองสองนะคะ แอดไปเสี่ยงเซียมซีกับเพิ่นเนาะ แล้วแอดก็อธิษฐานว่า ขอให้เลขออกในจำนวน อ่า ภายใน ภายในลอตเตอรี่ที่แอดซื้อนี้ ซั้นดอก บัดทีนี้มันผัดมีสองสองใบหนึ่งนะคะ แอดเลยอั่นบอกเพิ่นว่าถ้าเลขออกภายในที่แอดซื้อนี่ เพราะว่าสองสองเป็นเลขน้องเหมียวอยู่ใต้ท้องรถนะคะ <laughs> แอดจะมารำแก้บนให้ว่าซั้นว่า ทั้งๆที่เจ้าของรำบ่เป็นนะคะ เพิ่งจะมีโอกาสได้ไปฟ้อน <laughs> ฟ้อน ฟ้อนแก้บนเพิ่นนิดหน่อยนะคะ เพราะเป็นพิธีเนาะ เราก็ฟ้อนบ่เป็นเนาะค่ะ เอฟ ซี นั่นล่ะค่ะ ก็เลยว่า ขอเพิ่นต่อนะคะ ตอนแรกแอดก็ได้แต่ถ่ายเนาะ นิ้วมืออะปิดตัวเลขอยู่แอดบ่เห็นนะคะ แอดนึกว่าไม้นั่นมันบ่มีตัวเลขเลยนะคะ ก็มาเบิ่งค่ะว่าแอดได้ตัวใด แหม ตัวนี้มักเลย แล้วพอมื้อนี้ไปจับลอตเตอรี่เพิ่ม เงินที่ซื้อ ที่ไอ้ซื้อลอตเตอรี่แล้วที่จ่ายเขาอะ ก็ยังลงท้ายด้วยตัวนี้อีกนะคะ แอดก็บ่รู้ว่ามันจะรายวัน มื้อนี้เพื่อนบ้าน มื้อนี้ หรือไปไทยนะคะ ถ้า เอฟ ซี มักก็จัดขัดกะผ่านนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ มาน่ะมาแท้ค่ะ แต่บ่รู้สิมามื้อใดจั่งแอดว่าล่ะ มาไทยมาลาวมารายวันอันใดก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันมาได้เนาะ แต่เราแค่บ่รู้เท่านั้นว่ามันจะมามื้อใดนะคะ ก็เลยแอดก็เพิ่งเข้าบ้านมานะคะ ก็เพิ่งจะได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงควบกันเลยนะคะ เป็นข้าวบ่ายข้าวแลง <laughs> อ่านะคะ แป๊บหนึ่ง เขียนให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านตัวใหญ่ๆไปเลย เห็นชัดๆไปเลยนะคะ แป๊บนึงค่ะ เอฟ ซี โอเค ขอแอดเขียนกำกับไว้น้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันไปได้ทั้งไทยทั้งลาว แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าเป็นวัน เป็นวัน เอ่อ ศุกร์ที่เก้ามกราคม สองห้าหกเก้านะคะ โอ้ย ปากกาแดงซื้อบ่ทันโดนยังหมึกหมดแล้ว <laughs> เขียนหลายวะ นะคะ โอเค มาดูกันเลย ชุบชุบชุบ นะคะ บนล่าง ไปกลับ ไปกับบนล่าง เอฟ ซี มีตัวมักตัวใดก็เอามาใส่ได้นะคะ ถ้าเป็นบนก็อาจจะเอา อ่า เก้ามาใส่ หรือเอาศูนย์มาใส่ อืม เอาอะไรอีกนะ หรือเอาหนึ่งมาใส่ หรือเอา ห้ามาใส่ นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ อันนี้ก็สองตัว แอดบ่ แอดบ่จับหลายตัวนะคะ แอด แอดบ่เขย่าเซียมซีหลายตัว ความหมาย แอดเขย่าแค่ไม้เดียวนะคะ แล้วมันก็เลยหล่นลงมาคือ สองศูนย์นะคะ สองศูนย์นะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ ไปรายวันไปเพื่อนบ้านไปรัฐบาลไทยได้หมดนะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะ ลืมเขียนว่าเลขเซียมซีนะคะ เลขเซียมซี โอ้ย ปากกา หมดอีกแล้วเหรอเนี่ย ซี เซียมซี แอดอะผู้หนึ่งมักเขย่าเซียมซีมากนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขย่า กับแม่สมัยเพิ่นย่างได้นะคะ แม่กับลูกได้ตัวเดียวกันค่ะ เอฟ ซี หลายปีดีดักมาแล้วค่ะ เว้าไมค์คือไมค์เนาะ แอดยังจำได้เลยว่าได้ตัวใดกัน ได้เลขสิบสองตัวเดียวกันค่ะ แม่กับลูก แล้วมันมาออกซ้ำนะคะ <laughs> ตอนที่ อ่า เขย่าเนาะ ได้หมายเลขเดียวกันค่ะ แม่กับลูก เลขก็ออกซ้ำนะคะ ออกหนึ่งสองนะคะ ได้ตัวเดียว แอดก็มักนะคะ เลขสองศูนย์ เลขเซียมซีนะคะ แต่เมื่อวานนี้แอดหมุนวงล้อ แอดผัดได้เจ็ดหกนะคะ เอฟ ซี <laughs> หมุนวงล้อได้เจ็ดหก เอ่อ เจ็ดหกนี่ก็ไปเพื่อนบ้านมื้อนี้ก็ได้คือกันนะคะ ได้เจ็ดหกก็กันเจ็ดเก้านะคะ ไปเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ ไปไทยก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางจังว่าล่ะค่ะ เอฟ ซี ชอบจัดขัดผ่านนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kanya Channel ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เบิ่งพอเขาเอิ้นว่าหยังนะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ เอฟ ซี <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะ เอฟ ซี แอดก็ได้ไก่กรอบ เค เอฟ ซี มาเนาะค่ะ แล้วก็แกงใต้นะคะ แกงไก่หรือเปล่าเขาเรียก มันก็มีของหวานนะคะ ขนมชั้น ไม่ใช่ขนมชั้นนะ ไม่ใช่ขนมเธอ ขนมชั้นนะคะ ลูกชุบแอดมัก มัก มักหลายค่ะ แล้วก็อะไรอะ ที่เป็นก้อนๆอะ ข้าวต้มแม่นบ่ ลูกตุ้ม ข้าวต้ม โอ๊ย เอิ้นบ่ถูกนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ